เลิกกักแล้วเลือกทางก่อนนะทอง ราคาทองคำและราคาน้ำมันดิบตลาดโลกยังคงแกว่งตัวออกข้าง เพื่อรอดูพัฒนาการการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ยังคงกักกักอยู่นะครับ ว่าตกลงท่าทีของสหรัฐต่อการสู้รบครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เช้าวันนี้ 21 มิถุนายน 68 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 150 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 53,050 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 52,250 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่ายังคงถล่มกันอย่างต่อเนื่องแม้จะผ่านมาครบ 1 สัปดาห์เต็มแล้วครับ การสู้รบกันระลอกใหม่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งปรากฏว่ามีรายงานข่าวนะครับ อิสราเอลได้ทำการโจมตีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในอิหร่าน ซึ่งคาดการว่าอาจจะเป็นที่ซ่อนตัวของผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี แต่ทีนี้ก็ไม่ได้มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีความเสียหายมากน้อยขนาดไหน ขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ได้ไปพบปะหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ รวมไปถึงฝรั่งเศสและเยอรมนีที่เจนีวาครับ ซึ่งที่ประชุมครั้งนี้ครับ ทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสก็ยืนยัน ในการที่จะเดินหน้าเรื่องการเจรจานิวเคลียร์ต่อไป และจะไม่ได้มีการใช้กำลังทหารนะครับ ก็ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้ในระดับหนึ่ง แต่วงประชุมนี้ไม่ได้มีสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นนักข่าวก็เลยไปสอบถามโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์เขาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านโฆษกทำเนียบขาวเอาไว้ ระบุว่าขอเวลา 2 สัปดาห์ในการตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับทางอิหร่านด้วยหรือไม่ แต่ว่าล่าสุดนี้ท่าทีของทรัมป์เขาระบุเอาไว้ว่า ขอเวลาเหมือนกันในการพิจารณาสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิง รวมถึงระยะเวลาที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้deadline 2 สัปดาห์ อาจจะเลื่อนมาไวขึ้นก็ได้นะครับ นั่นก็แสดงว่ายังคงมีโอกาสนะครับที่ฝั่งของสหรัฐจะไปร่วมกับอิสราเอลแล้วก็โจมตีอิหร่าน หรือนี่อาจจะเป็นเพียงแค่กลยุทธ์ที่จะใช้ในการกดดันให้อิหร่าน กลับมาเจรจาเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้พอมาดูฉากทัศน์ที่น่าจะเป็นไปได้ต่อจากนี้ไปนะครับ ต้องยอมรับว่าเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นได้มันก็deadlock กันไป deadlock กันมาครับ โดยทางด้านของอิหร่านถ้าจะกลับมาเจรจานิวเคลียร์กับสหรัฐเงื่อนไขก็คือ ต้องให้อิสราเอลเนี่ยหยุดโจมตีทางอิหร่านก่อน แต่ขณะเดียวกันเงื่อนไขของอิสราเอล คือเขาต้องการจะโจมตีเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน และเป้าหมายที่มากกว่านั้น อาจจะมีผลลัพธ์ถึงขนาดเปลี่ยนแปลงการปกครองของอิหร่านด้วย เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าการสู้รบจะไปจบลงได้ในรูปแบบไหนอย่างไร ด้านราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก็เลยแกว่งตัวออกข้าง แกว่งในกรอบแคบๆแล้วครับ ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสยืนอยู่เหนือ 73 เหรียญต่อบาร์เรล